สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูคุณทวด คุณทวดสายดันครับ โอ้ คลาสสิกสุดๆ อดีตเคยหล่อเคยแรง ปัจจุบันแรงกว่าเดิมครับ โอ้ KOMATSU D80A น้องสังเกตที่ใบมีดนะ 3 เมตรกว่าครับ โอ้โห ขยับตัวแต่ละทีนี่ ถือว่าหาดูยากครับ เกิดที่แดนประดิบ 100% คุณสร้างน่าจะไปเรียบร้อยแล้ว ไม่อยู่แล้วน้องเอ้ย อ๋อ สุดๆน้อง ปันทางครับปันทาง โรลเลอร์ใหญ่โซ่ใหม่ หอนำใหญ่แคเรียใหญ่ นี่เหล็กล้วนๆครับ ผลิตที่ญี่ปุ่น 100% เมื่อ 50-60 ปีที่แล้วครับ ก็ยังขลังอยู่ โอ้ยอมรับว่ากรมที่ดินนี่ดูแลรถดีมากครับ ไม่มีซึมพี่น้อง ก็ทำทางให้พี่น้องได้ใช้กัน โอ้ น่าเชิดเลยครับ สุดยอดครับ สุดอีหลีสุดอีหลี เดี๋ยวต้องดันสองทางนะครับ โอ้แท็กใหม่โซ่ใหม่ ถ้าคุณทวดไม่สมบูรณ์นี่ดันไม่ได้นะพี่น้อง โอ้ยใบมีดเนี่ยของแท้เลย หม้อน้ำใหญ่ โอ้โหครับ เชิดหน้าเลย ระวังตัวเดิน เหล็กล้วนๆพี่น้อง แท็กใหม่ตัวเนี่ย เครื่องยนต์ก็ซึมนิดๆครับ อ๋อรถมา กดตัวลอยเลยครับเจอดินแข็ง ตัวลอยนะดินแข็งนี่ โอ้สะเทือนไข่เลยเนาะ สุดยอดครับสุดยอด โอ้น้ำหนักน่ามัน18 ตันมาพอละ แต่โครงสร้างดูดีครับไฮดรอลิกก็ใช้ไม่เยอะ มัน3 ถัง ถังเชื้อเพลิงอยู่ข้างหลัง ระบบเมนวลครับ พลังนะ แท็กใหม่ก็จะตะกุยดินดีครับ เหล็กทนมากครับ ยอมรับว่าเครื่องยนต์ไม่มีควัน แม้แต่อายุเยอะครับนะ อีกทีครับหน้าลอยเลย หน้าลอยครับพี่น้อง แรงดีจริง พัดลมใหญ่หม้อน้ำใหญ่ หม้อน้ำใหญ่มากครับ เป็นเม็ดเลยนะ ถือว่าหาดูยากสุดๆ ขอขอบคุณกรมที่ดินครับ ถือว่าเป็นของหลังพระนะ เราจะอยู่เบื้องหลังครับนะให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ถนนใช้ได้ทางเข้านา โอ้ นี่ยังเท่แล้วนะ อีกรอบครับ เชิดนะเชิดเลย หน้าเชิดนะครับ หน้าลอยเลย แรงดีมากครับ เหล็กล้วนๆ ยอมรับนะครับอายุเยอะแต่ว่า แข็งแกร่งมากครับ ไม่ต้องมีระบบไฟฟ้าอะไรมากมายนะครับ สุดยอดจริงๆเอาไปดันดินกองไม่ต้องพูดถึงครับ ปัจจุบันก็ยังมีขายอยู่นะ อ๋อ เล่นหน้าลอยนะครับหน้าเชิดเลย D80A ไม่ดูไม่ได้ครับ โอ้คนขับเนี่ย ร้อนนะ ติดตัวครับ สุดยอดจริงครับ เอา ดูอีกรอบหนึ่งพี่น้อง หมดละ ดินมันแข็งนะดินมันแข็ง อิลีครับคุณอิลี ก็ถือว่าหาดูยากครับเอาKOMATSU D80A ให้พี่น้องได้ชมกัน คลาสสิกแล้วก็หาดูยากครับ กดอีกทีครับ โอ้แรงดีมากครับ เป็นพวกซามูไร ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ